พามาชมการ ผลงานครับการ ซ่อมมีโอครับ หลายเดือนที่แล้วยังเป็นเศษเหล็กนะครับตอนนี้ เหลือแค่ ชาร์จแบตนะครับตัวนี้ ชาร์จแบตแล้วก็น่าจะขี่ไปเซอร์ไพรส์เจ้าของนะครับ ไม่คิดว่าจะ สามารถซ่อมได้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ ขี่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับรออีกประมาณ สามสิบนาทีครับ ให้แบตเต็มแล้วก็จะลอง ขี่ไปเซอร์ไพรส์เจ้าของดูครับ เจ้าของอยู่นู่นอีกประมาณ เกือบสิบกิโลนะครับห่างไปนะครับ ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนที่แล้ว มัน แทบจะไม่มีอะไรเป็นไปได้เลยเนาะก็ใส่ถุงมานะครับอะไรทุกตัวนะครับ ถุงกระสอบมาครับแต่ว่าวันนี้ก็ประกอบเป็น ตัวเสร็จแล้วนะ ก็ งบจำกัดนะครับแต่ว่าก็สามารถกู้มันขึ้นมาได้นะครับ นี่นะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ขี่ได้แล้ว เหลือแค่ ชาร์จแบต ตัวนี้นะครับเหลือแค่ชาร์จแบตเตอรี่มัน ชาร์จแบตให้มันเต็มตรงตรงนี้นะครับหน้าจอมัน ตรงนี้ลูกศรมันอยู่ตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะตอนนี้มันกำลังกระดิกอยู่ เหลือขีดหนึ่งครับก็จะใช้ได้นะครับเครื่องตัวน้อยครับเมื่อกี้ เซอร์ไพรส์เจ้าของแน่นอนครับ ไม่คิดว่ามันจะ ฟื้นได้ขนาดนี้นะ มีโอร้อยยี่สิบห้าครับ ก็ อะไหล่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ เพราะถ้ามีงบแล้วก็ ไม่เกี่ยงระยะเวลาครับช้าหน่อยแต่ว่าก็ทยอยซื้อใน Lazada พวกนี้ก็ใช้ได้ครับ กำลังชาร์จอยู่นะครับ รอเต็มครับเดี๋ยวจะลองทดสอบ วิ่งไปหาเจ้าของรถดูครับเซอร์ไพรส์ดูหน่อย เป็นคลิปสั้นๆครับ ใครที่ รับชมช่องผมมาประมาณเกือบเดือนที่แล้วครับ ก็ยังเป็นกองเศษเหล็กอยู่เนาะตอนนี้มัน ประกอบแล้ว แล้วก็ขี่ได้ด้วยครับเดี๋ยวรอเจ้าของนี่เซอร์ไพรส์แน่นอนครับเจ้าของ คลิปแนะนำครับ